Okay, let's go.
ใส่กบลงไป คั่วก่อนนะครับ คั่วกบให้สุกก่อน คั่วนี่ก็ใส่เกลือนำหน่อยหนึ่งเลยครับ คั่วบ่ให้มันคาว เวลานั้นก็ค่อยเติมน้ำ ค่อยเอาฟองออก มันฮ้อนก่อนพี่น้อง โอเค นี่ครับ กำลังสุกเลยครับ หลังจากไปคั่วกบแล้วก็เตรียมพริกเลยครับพี่น้อง ใส่พริกลงไป ใส่พริกลงไป ได้นะครับ ใส่พริกลงไปหลายๆเลยครับ คั่ว โอ้ กบสี่โต อันนี้บ่ได้ไปหาเอาเด้อครับ ไปซื้อตลาด ได้กบมา ให้เพิ่นสับให้ เชฟนะครับ เติมน้ำลงไปพี่น้อง เติมน้ำลงไป ข้าวเบียร์ ข้าวเบียร์ ใส่ฮอดข้าวเบียร์เด้อพี่น้อง ข้าวเบียร์ก็ตำมาแล้ว ได้ผักมาเด้พี่น้อง มีผักก็จะมีไอ้หยังครับ ผักไส่ มีผักไส่ อันนี้หยังเขาเอิ้นหยัง หมากปอกแป้ง ปอกแป้ง ไอ้เคี่ยวหมูหรือหยังเนี่ยครับ อันนี้ก็ต้นหอมผักชี ผักชีลาว ผักชีลาว ต้นหอม ไข่ ใส่ไข่ลงไป มีฮอดลูกโดดด้วยนะพี่น้อง ลูกโดดก็มี ใส่ผักลงไป ไป นี่ ลูกโดด พริก ใส่ อย่าจื้อบัดนี้ ผักหลายๆ โลด หอมบัดนี้ ผักอีตู่ ผักเต็มหม้อ หอมครับพี่น้อง หอม หอม หอมผักอีตู่ บัดนี้เสร็จแล้วมาใส่ผงชูรส นี่ใส่ผงชูรสแล้ว ลงไป นี่ใส่ปลาแดก นี่ปลาแดก ครับ น้ำปลา ปลาแดก อย่างหอมเลยบัดนี้ กบสี่โต ใส่น้ำปลา น้ำปลาพี่น้อง โอ้ย หอมเลย เป็นไง หิวข้าวเลยพี่น้อง มากินนำกันนะ มา มา มากินนำกันครับผมพี่น้อง ครับ สวัสดีครับ